We just try to keep the head and slowly adjust. โอเค ใครมีปวดหัวไหล่ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ If you have the shoulder pain, this clip is very good for you. Okay, so what we do สุขชมव्यायाम เราจะทำสุขชมव्यायामนะครับปิดและเปิดทำแบบนี้นะครับหายใจเข้าออกปกติประมาณ ยี่สิบ ครั้ง twenty times you can do like this. Okay, after that หลังจากนั้นอ่ะจับตรงนี้ค่อยๆปิดและค่อยๆเปิด Open หายใจเข้าหายใจออก Exhale, close together. Inhale, open. นี่ have to do like this นะครับดูข้างบน Okay, slowly close ประมาณ ten times. Inhale, exhale. Okay, the technique number three is we do like this. Ah, if we have pain in our shoulder, slowly stretch the neck, uh, hands down and slowly move the shoulders around, rotate นะทำแบบนี้เลยนะครับหมุน หลังจากนั้นหมุนกลับมาโอเคเปลี่ยนแขนหายใจเข้าไม่ต้องดึงนะครับไม่ต้องดึงไม่ต้อง push the head down, don't. We just try to keep the head and slowly adjust. Okay, the last technique is เทคนิคสุดท้ายดูเดินซ้ายดูเดินขวาหายใจเข้าออกยาวๆนะครับหายใจเข้าออกอืมปกตินะครับหลังจากนั้นดูข้างบนและดูข้างหลังหนึ่งลมหายใจทำได้ทุกวันและใครมีปวดหัวไหล่ปวดกระดูกสันหลังปวดหลังปวดขาปวดที่ไหนก็ได้ต้องกินตรีฟลาบูสเตอร์ด้วยนะครับเจ็ดวันจะดีขึ้นเลยร่างกายแน่นอนชัวร์ boost immune system นะครับใครมีปัญหาอะไรบ้างบอกในเลยผมจะให้คุณวิธีโยคะช่วยได้รักษาร่างกายและรักษาจิตใจด้วยนะครับนมัสเตขอบคุณนะครับใครแชร์คลิปนี้และใครให้คอมเมนต์ด้วยสวัสดี